ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เจ้านายหรือลูกค้าให้โอกาสแสดงฝีมือ แต่เห็นคู่แข่งแล้วท้อ ไม่อยากลงแข่ง แต่ต้องการเงินเพิ่ม จำเป็นต้องรับโอกาสไว้ ถ้ายอมเหนื่อย มีสิทธิ์ชนะ งานสำเร็จแบบหืดขึ้นคอ การเงินก็จะดีขึ้นด้วย ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนมีปัญหาติดตัวมา เขาอาจขอให้รอ ถ้าเขาจบปัญหาได้ในเดือนนี้ คือมีบุญต่อกัน ถ้าไม่ได้ให้รีบตัดเลย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ห่างกันเพื่อทบทวน อาจลองคุยกับคนใหม่ๆ สุดท้ายอาจกลับมาหากัน ไม่ก็ตัดขาดกันไปเลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาละเลยเหมือนหมดรัก ไม่ต้องตาม ทำตัวเองให้ดูดีมีค่า ถ้าเขากลับมาก็ไปต่อ ถ้าไม่ก็ตัดกรรมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ โดยจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายดวงค่ะ ซึ่งท่านที่ไม่ได้ทราบลัคนา เพราะว่าไม่มีเวลาเกิดนะคะ ทราบแต่วันเดือนปีเกิดเนี่ย คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนา ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี คุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปนะคะ ทั้งคลิปนี้ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากราศี แล้วก็มีคลิปแยกไว้ต่างหาก ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากลัคนาค่ะลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรจริงๆก็ดูได้ทั้ง2แบบค่ะ เวลาดูดวงส่วนตัวเกดก็จะดูทั้งลัคนาและราศี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน คือคุณไม่ได้มีเวลาเกิดมา มันก็จะหาลัคนาไม่ได้ เราก็จะดูจากราศีและไพ่เป็นหลักได้นะคะ แล้วก็ดูการความสัมพันธ์ของดวงดาวได้บ้าง โดยที่ไม่ได้ใช้ลัคนาก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีข้อมูลครบถ้วน มันก็จะได้ละเอียดกว่า ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วน มันก็ดูได้เหมือนกัน แต่คำตอบอาจจะไม่ละเอียดเท่าอย่างไรก็ตามมันก็จะต้องมีข้อจำกัดสำหรับบางท่านที่คุณไม่มีเวลาเกิดจริงๆนะคะ คุณก็สามารถดูดวงโดยอิงจากราศีเนี่ยเอาไว้เป็นแนวทางกว้างๆได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ สามารถเข้ามาถามกันได้ใน LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะไพ่ตั้งต้นคือความรู้สึกเบื่อหน่ายกับอุปสรรคปัญหาที่พบเจอ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย เพราะว่ามีภาพไพ่การเงินติดๆขัดๆเข้ามาอยู่ติดตัวคุณเลย แต่ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนทำงานดีทำงานเก่ง และไพ่ของผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าลูกค้าเป็นไพ่ของคนที่ให้โอกาสคนแล้วก็ให้โอกาสคุณ ดังนั้นคุณจึงมีโอกาสใหม่ๆในการที่จะได้แสดงฝีมือ อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามีลูกค้าที่พุ่งเข้าหา แต่งานที่ให้คุณทำอันนี้เนี่ยเป็นงานที่ยาก แล้วก็คู่แข่งเยอะ หรือถ้าเกิดว่าเนื้องานมันไม่ได้เกี่ยวกับการมีคู่แข่งอะไร ก็เป็นเนื้องานที่ยากมาก อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่คุณจะต้องทำอะไรใหม่ๆที่คุณจะต้องเรียนรู้ ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน คุณจึงมีความรู้สึกหม่นๆในใจ มีความรู้สึกว่าโอกาสมาทั้งที แต่ดันไม่ใช่โอกาสที่มันตรงกับความรู้ความสามารถ หรือคุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขามองเห็นถึงฝีมือ หรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาเชื่อใจคุณอะไรบางอย่าง แต่เขาอยากให้ทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่อันเนี้ยซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เคยมีประสบการณ์ แต่เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ บางทีตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเอง แต่สถานการณ์มันบีบบังคับ เพราะว่าเราก็ต้องการเงินเพิ่ม เนื่องว่าจากการเงินเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีหนี้สินอยู่ ไอ้เงินใช้หนี้น่ะมันก็พอมีแต่มันก็ไม่สบายใจกับหนี้ตรงนั้น หรือบางคนเนี่ยก็หมุนเงินมือเป็นระวิงเลย เงินเข้ามาในกระเป๋าซ้ายก็ต้องออกกระเป๋าขวาไม่ค่อยเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ ด้วยภาพไพ่แบบนี้นะคะ 5 เหรียญเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่มีเงินใช้นะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกอัตคัดอะมันไม่ได้มีความรู้สึกสบายใจในการใช้เงินเท่าไหร่มันไม่คล่องตัว เราก็อยากที่จะได้เงินเพิ่ม โอกาสใหม่นี้มาพร้อมกับการเงินที่ดีขึ้น แต่ต้องทำงานให้สำเร็จก่อนค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เสียไม่ได้ที่คุณจะต้องรับโอกาสนี้ไว้ทั้งๆที่บางทีใจก็ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่ เห็นเนื้องานแล้วค่อนข้างจะท้อเพราะว่ายาก หรือบางทีเห็นคู่แข่งในการทำงานและก็ค่อนข้างจะท้อเพราะว่าคู่แข่งก็เก่งๆทั้งนั้นเลย บางทีเนี่ยคุณก็มีการกำหนดเป้าหมายจากเจ้านายหรือลูกค้าว่าทำจะต้องสำเร็จประมาณนั้นประมาณนี้นะ ถึงจะได้โบนัสก้อนโตถึงจะได้รับเงินที่เพิ่มขึ้นนะ แต่คุณดูแล้วโอ้โหด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจรอบข้างเอ่ยด้วยคู่แข่งเอ่ยจะถึงไม่ถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณทดท้อนะคะ แต่ก็ต้องรับเอาไว้มีภาพไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมีภาพไพ่ของการรับโอกาสใหม่มาท่ามกลางความกังวลท่ามกลางความรู้สึกไม่มั่นใจ เจ้านายหรือลูกค้าเมตตาเอื้อเอ็นดูให้คุณได้แสดงฝีมือให้คุณมีโปรเจกต์โครงงานใหญ่ๆก็จริงแต่ก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังสูงแล้วก็กดดันคุณอยู่เหมือนกันก็ยิ่งทำให้คุณเครียดเข้าไปใหญ่ไพ่แนะนำบอกว่าเครียดยังไงก็ต้องสู้ต้องลุยเป็นไพ่ของการลุยออกไปนะเมื่อลุยออกไปแล้วเนี่ยบางทีสิ่งที่คุณกลัวกังวลมาตั้งแต่ต้นมันอาจจะไม่ได้ขนาดหนักขนาดนั้นแต่ถ้าจะบอกว่าคุณไม่มีคู่แข่งเลยการงานคุณง่ายมากมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่บางทีสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมากเกินกว่าความเป็นจริงกังวลไปก่อนนะคะเมื่อไปเจอแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคู่แข่งเนี่ยเขาเป็นดั่งลักษณะเด็กถือดาบดังนั้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปปัญหาเหมือนกันปัญหาการงานน่ะมีแต่เป็นปัญหาเด็กถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยมีประสบการณ์กับงานตรงนี้มาก่อนเนี่ยแต่คุณก็จะสามารถใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตของคุณที่คุณเคยทำงานมาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปสิ่งที่น่ากลัวคือก่อนที่คุณจะเริ่มต้นก่อนที่คุณจะรับงานน่ะคุณมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆแต่เมื่อรับงานไปแล้วมันจะทำได้แต่ก็ต้องบอกว่ากว่าจะสำเร็จก็หืดขึ้นคอเหมือนกันถึงแม้ว่า คู่แข่งจะเป็นเด็กถือดาบ ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาจะเป็นปัญหาแบบเด็กๆ ก็คือปัญหาไม่ได้ใหญ่แต่ก็มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณต้องลุย ในแต่ละวันที่ไปทำงานนี่คือเป็นอัศวินดาบเลยต้องลุยในการแก้ไขปัญหานู้นปัญหานี้ มีจุกจิกยุบยับไปหมด แต่ก็ได้รับชัยชนะในที่สุดถ้าไม่ท้อไปซะก่อนนะคะ ดังนั้นไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ชัยชนะ แต่เป็นชัยชนะที่จะต้องพยายามอย่างหนัก และไพ่ใบนี้ยังเป็นการพยายามคนเดียวด้วย นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าลูกค้าและเจ้านายจะเอื้อเอ็นดูคุณอย่างไร แต่ว่าเขาไม่ได้มาช่วยงานคุณนะ คุณมีปัญหาอะไรคุณต้องแก้เอง เขาค่อนข้างคาดหวังกับคุณสูงว่าคุณจะแก้ไขได้ ส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีเป็นคู่แข่งคุณด้วยซ้ำบางทีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาชิงดีชิงเด่นกับคุณเขาเลยอาจจะไม่ค่อยร่วมมือกับคุณเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานไม่มีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคุณก็มีคู่แข่งทางการค้าที่ค่อนข้างที่จะเฟียสทีเดียวนะที่พยายามที่จะมาฉกชิงลูกค้าของคุณหรือแย่งชิงลูกค้ากันเนี่ยนะก็เลยต้องเหนื่อยไม่ได้มีคนช่วยงานนะคะ ลูกน้องก็เช่นเดียวกัน ลูกน้องก็ยังไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หรือเผลอๆเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยควรจะต้องมีลูกน้อง แต่เขาไม่เอาลูกน้องมาให้ แล้วต้องทำคนเดียวก็เลยเหนื่อยต้องสู้อยู่คนเดียว แต่ก็สำเร็จได้ เมื่อสำเร็จแล้วการเงินจะดีขึ้นด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์นะคะ ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวที่จะมีคนเข้าหาหลากหลายคนเลยนะคะ มีพับไพ่เลข3ติดตัวคุณด้วย ดังนั้นอาจจะมีมากกว่า1คนที่เข้ามา แต่ต้องระมัดระวังคุณจะดันไปถูกอกถูกใจกับคนที่เขามีปัญหาติดตัวมา ซึ่งคนคนนี้จริงๆแล้วโปรไฟล์ดีนะ ดังนั้นปัญหาที่ติดตัวมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของหนี้สิน แต่ว่ามันเป็นไพ่ Hangman มันเป็นไพ่ Devil เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออย่างดีหน่อยคือก็เลิกลากับคนเดิมของเขาไปแล้ว แต่ว่าคนเดิมของเขายังไม่ได้ปล่อย หรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาญาติพี่น้องเขาพัวพันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินนะ หรืออาจจะมีลูกติดแล้วมันพัวพันลูกอาจจะยังไม่อยากให้เขามีแฟนใหม่อย่างนี้เป็นต้น มีปัญหาติดมาตรงนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดำเนินไปแบบง่ายๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นตามลักษณะไพ่เจ็ดดาบนี้ ในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนประมาณว่าปัญหาของเขาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาจีบคุณตรงๆได้ ไม่สามารถที่จะให้สถานะคุณชัดเจนได้ในเบื้องต้นด้วยปัญหาผัวพันที่เขามีซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโอกาสทีเดียวว่าเขาจะชอบคุณมากด้วยความที่เขาได้ไพ่ Empress เนี่ยมีความรู้สึกดีกับคุณมาก แต่ว่าพอได้ไพ่ Hangman Hangman คือเรื่องของการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เขาอาจจะขอคุณให้คุณรอคอยเขาก่อน ให้เขาไปเคลียร์ปัญหาก่อน ตอนนี้อดเปรี้ยวก็คือต้องคบหากันแบบปิดปิดบังบังหลบหลบซ่อนๆกันไปก่อนนะแล้วก็เราจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หลังจากเขาแก้ไขปัญหาของเขาจบสิ้นแล้ว ทีนี้ความสัมพันธ์มันเลยเป็นลักษณะ 3นะคะเลข3แล้วก็เป็นลักษณะของการรอคอย จึงมีโอกาสเหมือนกันว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาพัวพันของเขาก็เลยกั้นกลางระหว่างคุณกับเขาไว้ แล้วคุณก็รอคอยแต่ว่าไพ่บอกอย่างนี้นะคะไพ่แนะนำอย่างนี้นะคือถ้าเกิดว่าปัญหานั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่ผิดศีลธรรมและเขาสามารถแก้ไขปัญหาเป็นอิสระได้ภายในเดือนนี้ไปต่อได้นะคะแปลว่ามีบุญต่อกันนะแต่ในระหว่างที่เขาแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปยุ่งไปอะไรกับเขาเพราะถ้าคนรอบข้างเขารับรู้ที่เป็นปัญหาพัวพันกับเขามันจะยิ่งทำให้มันยากดังนั้นนะคบกันแบบห่างๆหรือยังไม่ต้องคุยไม่อะไรกันเลยนะคะแล้วก็รอเมื่อเขาแก้ไขปัญหาเสร็จซึ่งควรจะต้องแก้ไขให้เด็ดขาดได้ภายในเดือนเดียวในช่วงปลายปลายเดือนเขาควรจะเป็นอิสระตามหน้าไพ่อิสระแบบนี้แล้วเขามารักคุณได้แบบไร้ปัญหาอันนี้คือกรณีที่1ที่เขาแก้ไขปัญหาได้แต่กรณีที่2นะคะบางทีมันมีโอกาสเหมือนกันที่เขาไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เร็วเนื่องจากว่าเจอไพ่พัวพันนะในตำแหน่งอุปสรรคปัญหานั่นคือไพ่เดวิลถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถได้อิสระได้เร็วจากปัญหานั้นๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ปัญหาที่ผิดศีลธรรมก็ตามนะแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าปัญหานี้จะยืดยาวไปอีกนานมากๆเผลอๆหลายปีเพราะเจอไพ่แฮงแมนเนี่ยบางทีไม่ต่ำกว่า7ปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แปลว่าปัญหานี้จะพัวพันหนักมากถ้าคุณหลุดเข้าไปอยู่ในวงจรนี้กลายเป็นกรรมยืดยาวเลยให้รีบตัดกรรมนะอย่าไปพัวพันกับเขารีบตัดใจตอนนี้ไม่ถลำมันยังทันมันตัดง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปลึกไปกว่านี้เนี่ยมันถลำไปแล้วเนี่ยมันจะตัดยากแล้วปัญหาเขาเนี่ยเขาไม่เด็ดขาดในการแก้ไขในอีกนานเลยค่ะไม่รู้จะแก้ไขได้หรือเปล่าในที่สุดด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณนี่เป็นคนเด็ดขาดพอเขาจะต้องแก้ปัญหาได้เร็วแล้วก็มาให้สถานะคุณได้เร็วหรืออย่างน้อยถ้าไม่ให้สถานะเนี่ยในช่วงปลายเดือนอย่างน้อยก็ชัดเจนกับคุณได้มากขึ้นไม่ใช่ว่าจะต้องคบกันแบบไม่บอกใครเลยหลบๆซ่อนๆอะไรแบบนั้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ตั้งต้นมาด้วยไพ่10ดาบเลยแปลว่าอาจจะมีการขอเลิกคุยกันไปห่างๆกันไปเพื่อจะไปทบทวนอะไรกันบางอย่างนะคะเพราะว่าดูจากทรงความรู้สึกของคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะห่างเท่าไหร่ยังมีความหมองหม่นอยู่เลยไพ่ของเขาก็เป็นไพ่ของการรอคอยโหยหาความรักดังนั้นไม่ได้เป็นจุดที่อยากจะเลิกคุยกันไปจริงจังขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันมีความกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะจะไปต่อก็ไปไม่ได้นะคะแต่ก็ยังรักอยู่มันเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมก็เลยอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่ไม่เราก็เขาหรือทั้งคู่ตกลงกันว่าเราห่างกันไปก่อนเพื่อไปคิดทบทวนว่าต้องการกันอีกไหมทีนี้ในช่วงที่ห่างมันมีโอกาสที่จะมีใครใหม่เข้ามาเพื่อเป็นตัวทดสอบว่าคุณทั้งคู่เนี่ยอยากจะเลือกคนใหม่หรือจะกลับไปหาคนเก่าโอกาสใหม่มีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะเพราะว่าไพ่ Devil ที่มาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้หรือทั้งสองคนก็ได้ที่จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ทีเดียวว่าอาจจะลองเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆด้วยซ้ำทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่ามันก็ได้ไพ่ Judgment ค่ะ Judgment คือเรื่องของบุญกรรมที่เคยทำร่วมกันมามันยังไม่หมดสิ้นไปมันก็ต้องวนกลับมาใหม่ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีบุญมากกว่าเนี่ยเดือนนี้บุญก็จะหนุนนำในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากที่ห่างๆกันไปเพื่อทบทวนนะคะให้วนกลับมาใหม่ได้แล้วเมื่อวนกลับมาเนี่ยเรามีบทเรียนอะไรบางอย่างที่เราได้ไปเจอกับคนใหม่แล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์สักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากับเขาก็จะรู้สึกว่าถึงแม้เราจะมีโอกาสมีคนใหม่แต่เราก็ยังกลับมาเลือกกันและกันมันก็เลยจะดีขึ้นได้มันก็เลยดำเนินไปด้วยไพ่10ถ้วยแล้วก็ Empress นั่นแปลว่าเป็นความรักที่มันจะสมบูรณ์ขึ้นหลังจากที่เราห่างๆกันไปแล้วทบทวนตัวเองแล้วแต่ถ้าไม่ได้วนกลับมาก็แปลว่ามันหมดกรรมก็ตัดกรรมกันไปเลยเผลอๆคุณอาจจะไปนึกรักนึกชอบคนใหม่เขาอาจจะไปนึกรักนึกชอบคนใหม่ทีนี้สถานการณ์คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นึกรักนึกชอบคนใหม่แต่เขาดันไปนึกรักนึกชอบคนใหม่คุณก็มุ่งหน้าที่จะเดินออกจากเขาไปได้เลยนะคะก็แปลว่ากงกรรมกงเกวียนตรงนี้มันจบแล้วตัดกรรมกันไปเลยในเมื่อเขาเลือกคนอื่นไม่ได้เลือกคุณที่เคยคุยกันมาแต่เก่าก่อนก็ไปกับคนใหม่ไปเลยเราก็มุ่งหน้าที่จะทำตัวเป็นโสดให้มีความสุขและมองหาคนใหม่ต่อไปก็ไม่ต้องไปตามเขาเพราะว่าก็ถือว่าหมดกรรมกันไปแต่ถ้าเกิดว่ามีจิตที่อยากจะกลับมาด้วยกันทั้งคู่มีตัวเลือกใหม่ๆก็อาจจะวอกแวกไปบ้างนิดหน่อยที่จะไปคุยแต่คุยได้ไม่เท่าไหร่มันก็ไม่ตอบโจทย์อะไม่ฟินไม่อินอะก็กลับมาคุยกันใหม่ดีกว่าอันเนี้ยมีเกณฑ์ว่าถ้ากลับมาเราสามารถที่จะจูงมือไปต่อบุญกันเพิ่มได้มันมีทั้งบุญและกรรมนะคะไพ่เนื้อคู่ใบนี้ขึ้นนะแต่ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ทั้งดีและเสียคือ10ถ้วยแล้วก็เดวิลดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะให้กรรมมันสนองบ่อยๆนะคะเราจูงมือกันไปต่อบุญเพิ่มนะกรรมที่เคยทำมาเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถหมดไปได้แต่มันจะตามไล่ล่าไม่ทันเพราะบุญเราเยอะกว่าบุญก็จะพาเราหนีกรรมตรงนั้นทำให้ความรักมัน smooth มากขึ้นได้ถ้ากลับมาหากันอีกครั้งนี้พากันไปต่อบุญจะดีขึ้นค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของการกระท่อนกระแท่นนะคะไม่ค่อยสม่ำเสมอในการที่จะดูแลกันเท่าไหร่ไปเจาะที่เขาเนี่ยเขาได้ไพ่ของคนโสดได้ไพ่ของคนเรื่อยๆเอื่อยๆนะมีคู่ก็เหมือนไม่มีความรู้สึกของเขาเนี่ยเหมือนเป็นโสดเป็นอิสระจากคุณไปแล้วแต่ก็ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่เหตุก็เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่าเบื่อหน่ายในชีวิตรักชีวิตคู่มันไม่ตื่นเต้นหรือบางทีเขาอาจจะยังรักคุณอยู่แต่ว่ามันมีอะไรใหม่ๆในชีวิตเขาเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าอะไรเก่าๆอะไรเดิมๆคนรักที่คบหากันมาเป็น10ปีหรือว่าแต่งงานกันมามีลูกแล้วเนี่ยมันไม่น่าตื่นตาตื่นใจอะไรเลยก็รู้สึกเบื่อๆหน่ายๆนะมองว่าทำตัวเป็นโสดเนี่ยดีกว่าเผื่อจะมีอะไรใหม่ๆมากระตุ้นชีวิตเขาบางทีเป็นอย่างนี้เหมือนกันทำให้เขาละเลยคุณไปแต่คุณน่ะยังรักเขาดีอยู่คุณยังได้ไพ่ถ้วยกับเขาอยู่เลยแต่คุณมีความรู้สึกว่าความรักมันเติมเต็มไม่ได้เขาไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เท่าไหร่รู้สึกถูกละเลย ทีนี้ไพ่ในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นไพ่ของการไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นด้วยว่าคุณและเขาเนี่ยมันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยจะเข้ากัน แล้วไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ปรับจูนให้เข้าหากันให้ได้ มันเนิ่นนานแล้ว จนกระทั่งมันบานปลาย จนกระทั่งมันอยู่ในจุดที่ฉันก็ไม่ปรับเธอก็ไม่ปรับ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ย มันเนิ่นนานแล้ว มันก็ยิ่งห่างๆกันออกไปเรื่อยๆ ตัวเขาเองเนี่ยความรู้สึกของเขาห่างออกไป แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณน่ะยังอยากได้ความรักนั้นอยู่ แต่ก็อาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยากจะขอไม่อยากจะบอกเขาอะนะคะ ทีนี้มันมีไพ่ที่มาติดตัวคุณเลยคือไพ่ราชาดาบนะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณน่ะอาจจะไม่ได้ไปวิ่งตามเขา เขาจะละเลยก็เรื่องของเขา เพราะว่าสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณจะทำให้ตัวเองดูดีมีค่าตามลักษณะราชา เป็นราชาดาบก็คือมีความเด็ดขาดในการที่คุณจะไม่ต้องไปตามง้อใคร ถ้าเกิดว่าเขาจะละเลยก็ละเลยไปนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวดูดีมีค่ามันมีโอกาสทีเดียวว่าเขาจะรู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆมากระตุ้นแหละ จากที่เคยเบื่อๆนายๆแหนงหน่ายเนี่ย ตอนนี้เขากลับก่อเกิดความหวังใหม่และเกิดประกายเล็กๆในหัวใจและเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยว่า กับคนรักที่คบหากันมาเนิ่นนาน ที่มันไม่มีอะไรใหม่ๆ ตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆมากระตุ้นเขาและ เขาก็กระชุ่มกระชวยขึ้น เขาก็รู้สึกว่าอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้น ตรงจุดนี้แหละมันก็จะดึงเขากลับมา เพื่อที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของปัญหาเขาเบื่อหน่ายอะไร บางทีไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ก็ไม่รู้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่คุณไม่ได้ไปวิ่งตามเขา ยิ่งคุณวิ่งตามเขาเขาจะยิ่งเบื่อหน่ายและเขาวิ่งหนี ยิ่งไปไถ่ถามว่าทำไมเขาละเลยเขาหมดรักหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะยิ่งทำตัวน่าเบื่อใส่คุณเข้าไปใหญ่เลย ดังนั้นไม่ต้องไปตามเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขาเนี่ยมีบุญต่อกันจริง คุณไม่ต้องตาม แต่คุณทำตัวเองให้ดูดีมีค่า เดี๋ยวเขากลับมา ถ้ากลับมาก็จะมีการพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันให้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่กลับทำตัวดูดีมีค่าแล้วก็ไม่กลับ นั่นแปลว่าเขากู่ไม่กลับแล้ว นั่นแปลว่าเขาหมดรักจริงๆแล้วก็ปล่อยเขาไปก็ตัดกรรมได้เลยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันคงยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างกันในเดือนนี้นะ ตัดกรรมก็คือตัดใจไปเลยนะคะ แต่ในเรื่องของพันธะภาระอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันเนี่ย เหมือนว่าก็จำเป็นที่จะยังต้องทำร่วมกันอยู่ อาจจะเลิกรากันยังไม่ได้ แต่ว่าอยู่ในจุดที่คุณอาจจะเริ่มตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าดำเนินไปเบื้องหน้าเราคงต้องเลิกลากับเขาแล้วล่ะ เพราะว่าเขาหมดรักเราแล้ว อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะกลับมาไหม ถ้าเขากลับมาวิ่งตามคุณเนี่ย แปลว่ายังมีบุญต่อกันก็ไปต่อค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ